ก็วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศการซ้อมรับใบประกาศนียบัตรของแฟนผมนะครับ ก็คือว่าแฟนผมจะจบม.3 แล้วไม่ใช่จะจบม.3 แล้วนะครับ ก็คือว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ 31 มีนาคม 2566 นะครับ
นายธีรวิทย์
ก็บรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับ
นายเลิศวิวัฒน์คำพา นายธีรวัฒน์อยู่พ่วง
นั่นแฟนผม
นางสาวจิรวดีศรีทองโชค
ยืนอยู่ใกล้ๆคนสุดท้ายแล้วนะครับ คนสุดท้ายแล้วก็คนต่อมา
นายเติมไตยี่
ใส่คนที่ใส่แมสก็แฟนผมเองนะครับ
นายอ้องบุญยี่ นายรัฐนนท์กว้างวิไล นางสาวเดือนพวงคำ
แฟนผมได้ซ้อมรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อไม่เป็นการรบกวนในการพิธีการซ้อมของโรงเรียนเขานะครับ
และนางสาวปวีสุดาพึ่งโพ
ค่ะตอนนี้ต้องปรบมือนะคะลูกทำได้แบบคนสุดท้ายนะคะ ค่ะเป็นไงคะลูก
นี่นะครับ รอดูนะแฟน
เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราซ้อมใหม่รอบที่สองน่าจะไวขึ้นนะคะรอบแรกก็คือเหมือนประมาณว่า
ก็ผ่านไปแล้วนะครับ
ให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้
รอบแรก เดี๋ยวบรรยากาศรอบที่สองเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
ทีนี้ที่เป็นห่วงตะกี้ที่เห็นนะก็จะมีช่วงตอนถอยอะค่ะลูก